แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บนะ โอ้ย ยังนึกว่ามีดัง แว่นตากันหลุดลง หลุดลงพี่น้อง
ให้เรากินพี่น้อง ส้มเนื้อให้เรากิน เราก็บ่กินพี่น้องจ้า
แล้วหนูกินอีหลีพี่น้อง ไม่งั้นหนูกินเลยนะ หนูกินอีหลีแล้ว
เราบ่เอาจ้ะ ส้มเนื้อ เอาเรา
มา มา ผู้ใดสีกตอนปลาแดกพี่น้อง
เราสีกตอนปลาแดกพี่น้อง เรามักอีหลียายเนี่ย คือกันกับเตยละ เตยก็มักกินคือกันจ้ะ เตยก็มักกินคือกัน แต่ว่ามื้อเช้านี้เตยกินโกโก้เหนียวไปแล้ว เลยอิ่มแล้วจ้ะ อิ่มไปเลยแม่ หรือว่าสิกินกาแฟ สิทันได้กินบ่ เดี๋ยว
นี่ก็กินข้าวพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ของอันเพลงอันบอสโจนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปเข้าไปดันซอยกันพี่น้อง ให้สูงขึ้นคือจังอันบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราอันไปดันซอยกันแน่ ยายหนุ่ยเจ้าก็ฟ้าวกินฟ้าวไปดันหรือเปิดถิ่มไว้พร้อมเปียงเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวจะฟ้าว
โอ้ โอ้ เจ้าอัพคลิปเนาะ เจ้าอัพคลิปไปเลย เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวให้ยายหนุ่ย เราเพิ่งพักจากการดัน ให้เรากินข้าวก่อนพี่น้อง พักยกกัน
มีแฮงเราไปสู้ต่อ
เนาะ มีแฮงเราไปดันกันต่อพี่น้อง
มีแฮงเราไปดันต่อสู้ต่อว่า
อยู่ด่ากันไปสูงพุ้นน่ะ คือจังใบบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านพุ้นเพิ่นว่า
ยายหนุ่ยไปนอนตำคืน
โอ้ แต่ขยันใส่แว่นตาดำไว้
แม่น
<laughs> จอบยังอะ จอบยัง
จอบปานใดสิปล่อย คือบ่ลักปล่อยตั้งแต่ 6 ทุ่มแล้ว ฉันได้ว่าเมื่อคืนน่ะ
<laughs> โอ้ย ยายหนุ่ยจอบจ้ะ ยายหนุ่ยจอบ ยายหนุ่ยจอบ
บ่ได้นอนอยู่
บอสเอ้ย เจ้าเบิ่งยายหนุ่ยเด้อ แล้วจอบบัดลิงเจ้าตั้งแต่เมื่อคืนน่ะแล้วว่า
จอบแต่เมื่อคืนนี่แหม คือบ่ลักปล่อยออกมาจาก 2-3 นาทีแล้ววะ
เอาให้จบเพลงโลด เอาเจ้าคือหิมต่อแซ่บ น้ำลายแตกยายหนุ่ย
แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดเอาคอนเทนต์เฮ็ดเอาหยังเลย ก็นึ่งหิวข้าวอีหลี
หิวข้าวอีหลี แล้วมาแต่มื้อเช้านี่ยายหนุ่ยก็ได้
ยายหนุ่ยหิวข้าวอีหลี ยายหนุ่ยกินกับก้อยปลาแดกอีหลีล่ะพี่น้อง กินจนอิ่มนี่ล่ะ บ่แม่นว่าสิกินคำสองคำอิ่มเด้อ ยายหนุ่ยกินจนอิ่ม แซ่บน้อยดีพี่น้องนะ
อาจ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ้า
อิ่มพอดีนะ
พบพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราไปขึ้นไลฟ์สดพ้อกันพี่น้อง ไปดันเพลงอันบอสโจก่อน ไปดันเพลงอีอันเพลงบอสโจ ไปดันนางเอกมิวสิกก่อนพี่น้อง ไปกันค่ะ กับสมงัวคำมอดพี่น้องจ้า ฝากเพจสมงัวคำมอดในเด้อ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC อันน้องฮักแพง FC อีหล่าปาย FC น้องออมแอม FC น้องปอมแปม น้องมะนาว น้องสู่สายใย FC ของศิลปินทุกๆท่านในวงค่ะ แล้วก็บ้านฮักทุกๆบ้านใน ทั่วโลกเนาะจ้ะ FC คำมวลเพชรบ้านแพง ที่ลืมบ่ได้เลยก็คือผู้ที่ให้โอกาสกับครอบครัวของคำมวลเพชรบ้านแพงค่ะ ขอบคุณบอสโจ ซอนุช ย่าสุภาพ ป๋าอำนาจค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้าชูที่คอยแนะนำการทำ YouTube ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ฝากช่องต้าวลูกตาล channel ช่องยานุ่ยหัวล้าน ช่องน้าชู channel ช่องอมรทิพย์ channel นำเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าพี่น้องจ้า ในมื้อนี้เนาะ ในวันที่ใบตองไม่มาส่งจ้า ใบตองบอกว่างานบวชเพิ่นเหมา เพิ่นมาเอาไปเบิดแล้ว เพิ่นละบ่จ่งไว้ให้เตยพี่น้องจ้า เดี๋ยวเตยจะมาหาเก็บใบตองของตัวเอง ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ ต่ำๆ นำหมู่นี่แหละพี่น้อง โอ้ย นี่ละ นี่ละจ้ะ มีสามสี่ต้นอยู่นี่ละ เอา เก็บของตัวเองไปก่อน <laughs> ห่อได้มากได้น้อยกะห่อไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เปิดรับออเดอร์คือเก่าเลยจ้า พี่น้องจ๋า เปิดรับออเดอร์คือเก่า ส้มเนื้อส้มหมูคือเก่าเลยจ้า ท่านใดสนใจทักเข้าไปที่เพจส้มวัวคำมอดได้เลยจ้า นี่ละค่ะทุ่งนา เดี๋ยวไปเก็บใบตองกันก่อนจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดู โอ้ย อันนั้นเขาสั่งไว้ประจำอยู่แล้ว ก็บ่เก็บไว้ให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา ตามนั้นล่ะพี่น้อง ไปบัดทีเนี่ยไปตากแดดเก็บใบตองกันบัดนี้เฮา พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามมื้อเช้า คือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ มาให้อาหารปลาจ้ะ โดนแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้ให้อาหารปลา บ่ได้ซื้ออาหารปลามาไว้โดนแล้วเด้พี่น้อง มาเบิ่งกันมันสิขึ้นมากินบ่มื้อนี้ ปลาไปไสเบิดแล้วพี่น้อง คือบ่เห็นขึ้นมากิน เอา เดี๋ยวขึ้นมาแล้ว ปลาไหนหลายๆ จ้ะพี่น้อง ให้สามถ้วย มาเบิ่งกันว่ามันสิขึ้นมากินหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ เพราะว่าหลายเดือนแล้วเด้อจ้า บ่ได้ให้อาหารปลาจ้ะพี่น้อง บ่มีอาหารให้เลยจ้ะ คือปล่อยธรรมชาติไปเลยจ้ะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิขึ้นมากินหลายบ่ ไปไสเบิดเนาะ ปลาเนี่ยเนาะ แม่นอิ่มแมงแต่ยามมื้อคืนแล้วติพี่น้อง ยามมื้อคืนขึ้นมากินแมงอิ่มแล้วติเหรอ บ่เห็นขึ้นมากินอาหารเนี่ย ปลาบ่ขึ้นมากินอาหารเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ นู่นน่ะ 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 ปลาค่อ ปลาค่อมาอยู่ ปลานิลไปไสเบิด คือมีแต่ปลาในพี่น้อง ปลานิลกับปลาหมอไปไสเบิดพี่น้อง มันโดนแล้วเนาะ บ่ได้ให้อาหารเนาะ ก็เลยแบบบ่ได้ขึ้นมากิน ฝั่งนั้นเห็นอยู่จ้ะ ฝั่งนั้นขึ้นมากินอยู่ค่ะ บ่ได้ให้หัวอาหารจักเทื่อ ปล่อยตามมีตามเกิดตามธรรมชาติโดนนะพี่น้อง บ่แม่นสิครึ่งปีแล้วติ บ่ได้ให้หัวอาหารจักเทื่อ เดี๋ยวให้หัวอาหารไว้เนาะ ส่วนฮอดวันที่ 24 ก็สิโตอ้วนอยู่แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> นู่น นู่นปลาค่ออยู่ว่ะพี่น้อง โตบักใหญ่ โอ้ กินแมงอิ่มแต่ยามมื้อคืนพุ้นละมั้งเนี่ย ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า นู่น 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 ปลานิล ปลานิล โอ้ ทางนี้ปลาหมอพี่น้อง ทางนี้ปลาหมอ ปลาหมอ นั่น จุ่มนั่นปลาหมอจ้ะ จุ่มนั่นปลาหมอ บ่ได้ให้หัวอาหารโดน เพิ่นก็สิคิดว่าบ่เคยมีอิหยังแล้วเนาะ เบิ่งทรงน่ะ เลยบ่ขึ้นมากิน นั่น ถ้าจุ่มนั่น จุ่มนั่นจ้ะ ทั้งตอไม้ทั้งนั้น ปลานิลกับปลาหมอจ้ะพี่น้องทั้งนั้น เอ้ย บ่แม่นปลานิล ปลาในกับปลาหมอ พี่น้อง พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ลงไปอีกแล้ว ปลาตัวใหญ่แท้ อุ้ย ปลาค่อใหญ่แท้ พุ้นน่ะ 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 พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่จ้านี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นมากินกันอยู่จ้ะ ขึ้นมากินกันอยู่ นึกว่าสิบ่ขึ้นมากิน ถึงปลานิล อันปลาอันไหนแล้วก็ปลาหมอ ปลาค่อก็ขึ้นมาจ้ะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง นั่นๆๆๆ ปลาค่อก็ขึ้นมากินจ้ะ มื้อนี้ให้อาหารปลาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้ซุมื้อบ่ได้ถ่าย บ่แม่นให้ซุมื้อเด้ แต่ให้เว้นมื้อ ตั้งแต่พี่มอดเอามา แต่สองมื้อเนาะ เว้นมื้อให้เอา ห่าลางเทื่อมันก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อนี้ได้มาให้ก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อมีหลายอยู่ตัวนี้นะ พู้นนะคะ นี่จ้ะปลาค่อ ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง เลี้ยงทีมงานอิ่มอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ปาน <laughs> หลายคัก เลี้ยงพ่อแหลมได้อยู่ดอก พ่อแหลมลาวว่าลาวสิมากินหอยกินปลา เดี๋ยวเอาอาหารไว้ให้มันหลายๆ ก่อน ให้มันโตอ้วนๆ ก่อนพี่น้อง มื้อเพิ่นมาเล่นใกล้เพิ่นก็สิ คาเพิ่นแวะเข้ามาเนาะจ้ะ แต่พ่อแหลมลาวว่าลาวสิแวะเข้ามาอยู่ล่ะ ให้ลาวมาลงจับปลาเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ อยู่ทางนี้ก็มีพี่น้อง อยู่ทางนี้ก็มีจ้ะ พุ้น เสียงปลาอยู่ใต้ศาลา จ้า พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาพ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้าพี่ ก็ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC อีหล่าปาย FC น้องสู่สายใย FC น้องออมแอม น้องปอมแปม FC น้องมานะ กับ FC บ้านฮักทุกๆ บ้านทั่วโลกเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อยุทธแม่ติ้งนำ ขอบคุณน้องอังเปา บ่าวตุ้ย แล้วก็ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ และช่องยูทูบทุกๆ ช่องนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ค่ะ ที่นำเสนอข่าวสารของพี่คำมวลเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC คำมวลเพชรบ้านแพงนำ ที่ขาดบ่ได้ ที่ลืมบ่ได้เลย คือคนที่ให้โอกาส เปิดโอกาสให้กับครอบครัวของคำมวลค่ะ ขอบคุณบอสโจ ซอนูด ยาสุภาพ ป๋าอำนาจ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ ช่องของน้าชูเนาะค่ะ ที่คอยแนะนำการทำ YouTube ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ